สวัสดีครับ FCI Used Car วันนี้เรากำลังทำการสปา Civic FB Boy ปี 2013 ของเจ้าสัวใหญ่แห่งเยาวราชนะครับผม รถคันนี้รักษาโคตรดี ดูแลอย่างแจ่มนะครับผม เบาะนะครับไม่มีขาดเลยนะครับผม สะอาดสะอ้านนะครับผม นี่นะฮะ ซักให้ดูทุกอย่างเลยนะฮะ ซักเบาะทุกอย่าง ถอดพรมซักหรือแบบนี้เลยนะครับ สะอาดสะอ้านแน่นอนนะครับผม เป็นรถมือเดียวป้ายแดง service ที่ศูนย์บริการทุกระยะ และก่อนขายแถมฟรีน้ำมันเต็มถังมาให้ ยางเปลี่ยนให้ต่อประกันชั้นหนึ่งให้ด้วยนะครับ และเข้าศูนย์ล่าสุดเมื่อเดือน 8 ที่ผ่านมาให้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม สุดยอดเลยนะครับ บอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำหรือติดแก๊สแต่อย่างใด เม็ดอาร์คเดิมกาวเดิมจากโรงงานอยู่ครบทุกจุดนะครับผมนี่ฮะ หรือขนาดนี้บางคนกลัวว่าจะประกอบไม่เหมือนเดิมไม่ต้องห่วงนะครับกิ๊บตัวไหนหายไปเราจัดการหาใส่ให้ครบแน่นอนรับรองเนียนๆไม่ต่างจากป้ายแดงเลยก็ว่าได้นะครับผม ผ้าหลังคาสะอาดสะอ้านนะครับผมเครื่องเกียร์ดีจบๆนะครับผมใครที่หา Civic FB Boy ในราคา 200,000 กลางๆ คันนี้แนะนำมาเป็นปึ้งอย่างนี้เลยนะครับ ประวัติการเก็บรักษาบำรุงนะครับ ที่ศูนย์นะครับ เจ้าของละเอียดมากนะครับผมนี่นะฮะมาเป็นปึ้งอย่างนี้เลยนะฮะ นี่นะฮะ ใครที่อยากได้นะครับ นับเงินรอเลย สวยงามคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ยางก็ Bridgestone นะครับผม นี่นะฮะยางก็ Bridgestone ปี 24 ด้วยนะครับผมใช้งานไปเลย 5-6 หมื่นกิโลสบายๆนะครับ เดี๋ยวเราสปาเสร็จแล้วจะรีบมาลงขายให้นะครับ 200,000 กลางๆเท่านั้นนะครับสำหรับ Civic FB Boy คันนี้ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ขอบคุณครับ